โบ้ยพี่น้องพุ่นนะ อารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ก็ไม่ได้ทุกข์จะไม่ให้สุขได้อย่างไร พุ่นนะกินข้าวเหนียวสามห่อคนเดียวพี่น้องเอ้ย อันกับอันนี้มีมีสมงัวนี่บ่สมงัว แล้วก็ผักบ่สมงัวแล้วก็ผักแล้วบัดนี้อันเสื้อนี่มานี่บ่ มันเป็นดักแด้ ดักแด้ทอดแล้วก็เป็นอันเห็นไหมเขียดอีโมเขียดอีโมตาโตเขียดอีโมขาค้ำคือยายชมพู่ <laughs> มันเลิศสมันแตนไงพี่น้องเลิศสมันแตนอีหลี <laughs> แล้วก็อันนี้ปน ปนอหย่างก็ปนปลาทูใส่แมงดา อืมแมงดาไม่ใช่โสเพนีเด้อืมไม่ใช่โสเพณีนะคะปนปลาทูใส่แมงดาไม่ได้ใส่โสเพณีนะคะเพราะว่าโสเพณีกินค่ะมันเลิศสมันแตนค่ะ <laughs> เลิศสมันแตนค่ะลุยแล้วบัดทีนี้ เลิศค่ะ เลิศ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 อีหลีพี่น้องอืมเดี๋ยวสิกลับออสเตรเลียเลยเด้ อยู่เมืองไทยเด้อนี่พุ่นน่ะคำเขาอ่ะพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยคำเขายายส้มอ่ะ พุ่นน่ะ ตุ้ยเลยเนาะจ้าเนาะตุ้ยเลย ลมดีพี่น้องเอ้ย สะใจอารมณ์ดีค่ะอืม อืมเขีย อืม อืม จ้ะ ผัก ผักหยังเป็นผักหยัง ไปซื้ออยู่ตลาดนัดบ้านซ่านอืมอ่ะเลือดสมันจัน เพิ่นว่าผักนี่มันแซ่บ ก็เลยซื้อมา แซ่บไปแซ่บลองกิน อืม อืม แซ่บแห้ง เขียดอีโม อืม อืมอืม อืมเนาะ มันกับปนปลาทูมันแซ่บ อืม แบบแบบ อืม อืม สมงัว สมงัว ของแซ่บบ้านเฮา คำหนึ่งนะ อืม สุภาพเจ้าแม่ อืม บักเคียนที่กัดแล้วใช่หรอ นี่พี่มันรีพี่เลย อืมจับเสือก็อ่อนอืม อืมครับ เลือดสมันจัง บอกแล้วว่าจะสมพูเลือดสมันแตน อืม อืม กลับบ้านวันที่หนึ่งกลับปัตเตอร์เลียนที่หนึ่ง อืมกลับ มันอยู่ที่เท่าไหร่มันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจำไม่ได้ ยี่สิบเก้าป่ะ อืม อืม อ่อนนะ คนห้องผักยังหุ่น ผักยังกินไปหรอกมาซ้ำมาตายเบียร์ อืมจ้ะ อืม รส กลับบ้านวันที่หนึ่ง สิมาได้อีก เดือนมิถุนาคนน่ะ อืม อืม อืม